สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องวีระดั้มแต่งนะครับ วันนี้พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่อู่ บุญโก้ครับ บอเจริญยนต์ครับ คลิปนี้พาท่านผู้ชมมาดูช่างโก้นะครับ ช่างโก้เว้าคันซีนะครับ โอ้ แน่นอนครับ ช่างโก้ เว้าทำไม ฮะ
มันโหลดไปแล้ว เสื้อเพลามันชนคัสซี
อ๋อ
แล้วมันจะเว้าเพื่อให้มันโหลดได้ต่ำกว่าเดิมอีกนิดทางนี้ตัดไปแล้ว
เอาให้ต่ำกว่าเดิม
ครับ
เอาแบบเนียนๆเลยนะ นี่
ทำไปแล้วคันหนึ่งแล้วอันนี้คันที่สอง
รับเท่าไหร่มีราคาบอกไหมหรือว่ายังไงหรือ
3,500ครับ
อ๋อ 3,500 ครับ
มีดามด้วยนะ
เดี๋ยวก็ค่อยดูตอนเสร็จเนาะ
ครับ
ติดตามตอนเสร็จนะครับใครที่ ท่านผู้ชมที่ชอบแต่งซิ่งแต่งอะไรก็ให้ช่างโก้นี่โหลดได้เลยครับ งานเนียนแน่นอนครับช่างโก้นี่ฝีมือนะครับ งานเนียนครับเจ้านี้ โอ้โห ฝีมือล้วนๆครับ แก๊สกับอันนี้อะไรดีกว่า อันนี้ตัด
มันแล้วแต่คนถนัด
โอ้แล้วแต่คนถนัดเนาะ
อันนี้มันก็ง่ายมันก็ ตัดง่ายนะถ้าตัดประจำ
โอ้นี่ safety นะครับนี่ มีถุงมือด้วยครับกันไฟ ใส่แว่น กันสายตา อันนี้รุ่นอะไรเนี่ย สี่ประตูนะเนี่ยแคท
ดีแม็ก 2020
โอ้ดีแม็ก 2020 สี่ประตูครับ เดี๋ยวดู ทำเครื่องทำอะไรไหมเนี่ย โอ้โห ฝากระโปรงครับ คันนี้ได้ทำเครื่องไหม แต่งอะไรมั่ง
น่าจะมี remap มั้ง
โอ้ remap เอา ยะ ยะดูฝีมือการตัดนะครับ ช่างโก้ ไม่ธรรมดาช่างโก้ โอ้ แน่นอนจริงๆ
เดี๋ยวจะมีเหล็กมาใส่ตรงเนี้ยโค้งแล้วมีดามข้าง
ฝีมือฝีมือ
ทำเหมือนอูดังเขาทำเลยแต่เรา อูบ้านนอก
อูบ้านนอกนะครับนี่ อูช่างโก้นะครับ ฝีมือไม่บ้านนอกนะครับ
มาจากนางรองคันนี้
โอ้คันนี้มาจากนางรองนะครับ ท่านผู้ชม อันนี้เสร็จยังนี่
ยังเลยครับมัวมาทำอันนี้ก่อน
โอ้ อันนี้แต่เชื่อมโอ้เชื่อมก็ยังเนาะ เชื่อมก็ยัง เหลือนิดๆหน่อยๆครับ
เนี่ยประมาณนี้เลยเนี่ย CO2 เนี่ย
ประมาณนี้เชื่อม CO2 ครับ
แนวเชื่อม
ใครสนใจก็ติดต่อมานะครับนี่อีแตนมินิ เริ่มต้นที่ 46,000 บาทนะครับ อันนี้ใช้อะไรยกคนบ่
คนครับ
โอ้แน่นอนเบามากเนาะ
เบามาก
ไล่เบาบ่
ตาบอกว่าถ้าซื้อช่างกิโลต้องซื้อถูกเหล็กมันเหล็กบาง
<laughs> เหล็กบางเนาะ สู้รุ่นเก่าๆไม่ได้เหล็กหนาใช่ไหม เอ้า สติมาจากไหนครับ โอ้หรือวิจัย ไม่ได้ซ่อมใช่ไหมหรือวิจัย โอ
ได้ซ่อมซื้อใจเฉย
้ คนไหนเจ้าของรถช่างคนนี้บอก
อันนี้ก็ช่างเหมือนกัน
อ๋อ
ช่างสี
ช่าง อ๋อ
รับงานมาให้
ช่างนะครับมีแต่ช่างเลยครับ ดูรู้เลยว่าช่างครับ อ่ะฝั่งนี้ก็ช่างนะครับ โอ้ไปทุกอูเลยครับช่างคนนี้ เดี๋ยวก็เห็นอูช่างโชคเดี๋ยวก็มาอูนี่ครับ
ทุกอูครับตรงนี้ครับ
ครับนี่ ช่างฮีกบนะครับ ฉายาครับ คุณโอนพาเรียกนะครับ
แผ่นลูกปืนมันบีครับ
นี่ทำให้ใครบักน้อยๆอ่ะ
บอกน้อย
ทำให้มันแรงหรือว่าทำ
มันสตาร์ทยากมันวืดอ่ะ
โอ้สตาร์ทยาก
มันไม่จับ
นี่หมดค่าอะไรไปกี่บาท
อันนี้เพราะว่า170 บาท จ้องตาหรอ
นี่125ใช่ไหม มีแต่ช่างเลยครับ วัยรุ่นทุกวันนี้นี่เป็นช่างหมดแล้ว วัยรุ่นทุกวันนี้เก่งครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูช่างโก้ต่อนะครับ เริ่มแต่งแล้วเริ่มแต่งให้เนียนแล้วครับ
ตอนนี้ก็เด็กดาวมันนะ
ได้ยินนะกราว
ข้างนอกได้หรอ
ก็คันนู้นอะมาข้างไหนเอง
ตอนที่กราวหรอ
ไอ้คันสีแดงใส่แค่ข้างนอกเองคนอื่นก็ต้องใส่ข้างนอก บ้านอื่นก็ใส่ข้างนอก
มีอะไรไอ้ดักติงกราวหรอ
คันแดงที่ทำไปก็ใส่ข้างนอก
รถเหลือกี่คันช่างโก้
ไหนครับ
กี่แตน
ยังเหลือทั้งหมดเลยไม่มีใครเอาสักคันเลย
อ๋อยังไม่มีใครมาเอาใช่ไหม
ครับ
โอ้นี่ยังเหลือครับนี่ ชุดนี้ครับชุดนี้ยังอยู่นะครับท่านผู้ชม
ว่างทุกคัน
ก็มีชุดคันซีสวยตัวนั้นของมิตซูใช่ไหม
ไหนครับ
มิตซูแวนอ่ะ คันสีส้มใช่ไหม
ไม่โตโยต้า
โตโยต้าอ๋อโตโยต้าแวนใช่ไหม
เป็นเวนรถไม่เคยผ่านงานหนักถ้ารถเวนเหรอ
อ๋อ โทษทีครับท่านผู้ชมผมลืมครับผมลืม โทษทีนะครับ อันนี้ก็เริ่มมาประกอบอีกแล้วครับ โอ้ลุงพรมาจากไหนสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ มาจากไหนครับ
โอ้มาจะหารถ
หาเจอไหมครับ
เจอเลยเจอแต่รถคนอื่น
พรุ่งนี้เตรียมลูกค้าจะมาดูนะลุงพร นี่ครับ นี่คือ ก่อนที่จะมาเป็น ดัมมินิสวยๆนะครับ ก็จะชำแหละออกหมดนะครับ ชำแหละออกหมดแล้วก็ขัดสีชวีวันครับ ตรงไหนไม่ดีเราก็ปะดามครับ ดูครับ ออกมาสวย เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวพาไปชมอะไรนะลุงพร KB ราคา 30,000 กว่าบาทนะครับคลิปหน้านะครับKB เสร็จก็เดี๋ยวจะพามาชมการเว้าคันซีของช่างโก้อีกรอบหนึ่งนะครับ พอดูตอนเสร็จจะสวยขนาดไหนนะครับท่านผู้ชม
เจ้าของ
เข้ามาแล้วก็
ใจใหญ่มากเลยเอารถใหม่ให้ทำเลย
โอ้เจ้าของใจใหญ่มากเลยเอารถใหม่มาให้ทำแล้ว
เอารถใหม่มาให้ตัด
นี่แหละวัยรุ่นครับวัยรุ่นชอบ
เอารถใหม่มาให้
วัยรุ่นท่านใดสนใจก็มาติดต่อช่างโก้เลยนะครับ ครับ
ทำสี
ยังโสดนะครับยังโสดครับ
ทำสีช่างคือ
สาวๆก็ทำให้ฟรีนะครับ แม่ไม้ก็คิดครึ่งราคานะครับ
โฆษณาช่างคือ
อันนี้ช่างอะไรนะ
ช่างคือทำสี
โอ้ช่างคือ ทำสี
ทำสีรถ
ช่างทำสีอยู่ไหนครับ
อยู่หนองปรือสวายจีครับ
โอ้หนองปรือสวายจีนะครับทำสีรถยนต์ทั่วไป
ทั่วไปครับ
ได้หมดเลย
ครับ
โอ้นี่
ทำยางรถแห่ครับ
โอ้รถแห่อะไรก็ทำนะครับได้หมดเลยโอ้นี่เจอช่างแล้วครับ
ได้หมด
คาร์บอนงานคาร์บอน
เดี๋ยวให้ทำเจ้าทุนน้อยบอก
ใครสนใจนะครับนี่ทำสีรถนะครับ ติดต่อช่างกือนะครับ มีเบอร์โทรไหม
0988
0988
54
54
6365ครับผม
6365
ตลอด25ชั่วโมง
ตลอด25ชั่วโมงครับเกิน1ชั่วโมงนะครับ <laughs> เข้ามาแล้วก็อย่าลืมติดตามนะครับช่องวีระดั้มแต่งนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ